ตอนที่ผมจะเริ่มนะครับผมไม่จะมาทำอะไรหรอกครับวันนี้ผมมา ไม่ได้มาทำคลิปเหมือนคนทั่วไปวันนี้ผมมาพร้อมกับความแค้น วันนี้ผมผมไม่ได้มาทำอะไรหรอกวันนี้ผมมาด่าผมแค้นแต่คนที่ผมเล่าในคลิปนะอย่าไปวิจารณ์เขานะครับแต่ว่าแต่ว่าเราต้อง วิจารณ์เขานะครับสิ่งที่เขาและอย่าไปซ้ำเติมเขานะครับวันนี้ผมมาพร้อมกับความแค้นนะครับทุกคนจำไว้นะที่ผมเล่าไปในคลิปเนี่ยผมขอตัดเพื่อนกับเขานะครับเพราะผมเจ็บกับเขามานานแล้ว
โอเคครับผมก็กลับมาแล้วนะครับทุกคน ผมก็ในคลิปนี้ผมจะมาถามเจมีไนน์นะครับทุกคน คือทุกคนอ่ะไปดูตัวอย่างของช่องบูเดมอน เค โอ ได้เลยนะทุกคน เพราะว่า เขาก็ เขาก็บอกแล้ว บอกแล้วว่า ให้ไอ้นี่ เขาบอกว่า ถ้าใครพิมพ์ผิดทีเดียวอ่ะ คือมันเชิญให้เข้าคุกเลยนะ คือมันเป็นการข่มขู่คนอื่นเลยนะ และแถมอันเนี้ยมันเป็นการคุกคาม แล้วก็ให้ผมมาทำดีๆ โดยที่ผมทำดีแล้วก็ตาม นี้ดีไหม ดีหรือไม่ พฤติกรรมแบบนี้ดีหรือไม่ อ่า อันนี้เราจะถามเจมีไนน์นะ ดู
ถามเลย
เราบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้ดีไหม แล้วก็เลยจะ บอกเนี้ย โบนัส เออ ใช่ นี่ ฉันไม่สามารถเอ้า เป็นไงนะ ทุกคน ชื่อคนที่แกล้ง ชื่อคนที่แกล้ง YouTube ใน YouTube
ข้าวหมดเร็ว
ตอนนี้เรายิ่งแค้นอยู่นะ
อืม
เรายิ่งแค้นไม่ไหวแล้ว
บาปกรรม
ตอนนี้เราแค้นมากเลย
กินข้าวด้วย
ตอนเนี้ย
เป็นเด็กเป็นเล็กมีแค้น
ตอนนี้เราแค้นมากเลย ชื่อตัวละครที่แกล้งโอเค เดี๋ยวคำถามใหม่แล้วทุกคนอันนี้ผมจะสื่อพฤติกรรมแบบนี้ดีหรือไม่ ถ้าเขาไปปรับใช้ก็ดีละ